ชิปหายแล้วมีคนมาอีก ปรับให้ไปทำเสริมสวยมาเป็นไงน่ารักขึ้นเยอะเลย ปกติตัวดำๆหัวฟูๆอะไรเงี้ย โอ้ อยู่ข้างๆสิครับ มาละตีหนึ่ง น่าจะโอเคแล้วเราลงได้ละ เดี๋ยวพี่จะลงแถบขวานะ ขวาทางขวาของเมืองเลยนะ ขวาสุดของเมืองฝั่งนู้นน่ะที่มีบ้านส้มสองบ้านเขียวสอง สู้ๆครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกันมา ที่เรามีกำลังใจเยอะต้องจัดแล้วล่ะทุกคน ท่านผู้ชมเอาใจช่วยอยู่นะครับ ใครมาปะวะถ้ามาไอ้สอยแม่ง ปิดประตูด้วยดีมาก ดีมาก เข้าบ้านแล้วก็ต้องปิดประตูเข้าใจไหม เอา ฟิล์มน้องฟิล์ม น้องฟิล์มตายอีกแล้ว ใครมันขับรถวะ แซวเขาหน่อยครับ เกช่วยนะช่วยยิงนะครับแซม ไฮไฮ แต่มีฝรั่งเข้ามาพี่ทักทาย ใช่ฝรั่งมาไม่รู้ เอาโซแม็ก โซแม็ก เต้นไงน้องมันจะให้เต้น จะมีดนตรีมาให้เล่นไหมครับ Baby เช็ดจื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 ดอะไรอย่างเงี้ย เต้นกันบันเทิงเลยครับ Baby ชัดอะไรเงี้ย เฮ้ยมันยังไม่ลงกันมาอีกอ่ะ เฮ้ยคนมา สู้สู้ครับผม ขอบคุณกำลังใจด้วยครับ ใครมันเดินมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  มันจะเอา อันแน่มึงเล็กลองกูเลยเหรอ เฮ้ย เยอะครับเยอะเยอะโอ้โหเดินมาเต็มบ้านเลยด็อกบอกเลย เต็มบ้านครับ เฮ้ยอยู่นี่ด็อก บอกตรงพี่อะจอห์นวิก
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เอา มันโดนอะไรตายอ่ะ เฮ้ยน้องน้องมี M4 เล่นไหม มันโดนอะไรตายวะ โดนอะไรตายอ่ะ น่าจะเพื่อนเขาน่าจะตายนะครับ สเต็ปตลบหลังนะครับนี่ เซอร์เอเคกราดนะ พี่ว่าหลบระเบิดกันก่อนดีกว่า หลบเลยพี่ว่าหลบระเบิดก่อนน้อง พี่กลัวระเบิดเกมนี้วะ สิ่งนะไม่คุ้มเลย น่าเป็นการบั๊กหรือเปล่าเมื่อกี้ กว่าพี่จะตายท่องไว้ท่องไว้น้องต้องท่องไว้สาธุสาธุลดความตายสาธุสาธุอะไรเงี้ย ปกติพี่ขับรถจะตายตลอดนะครับ <laughs> ไม่รู้มีใครแช่งหรือเปล่า มีคนยิงด้วย เนี่ยไม่กล้าเดี๋ยวนี้ไม่กล้าออกตอนเลสโซนลงนะเพราะว่าระเบิดมันเดือดนะครับ ไปเลย อยู่บริเวณว่านเนี่ยไม่น่าโดนโอ้ย ตกใจ พี่ขับรถนี่พี่คงจะตายก่อนคนแรกนะครับนี่รถ สนใจไหม ต้องถามนายคนนี้ครับ พี่สะดุดขี้หมดตายนะ เอาเรื่องครับผมยิงใครวะเนี่ย ตายเลยเหรอ ปั๊มยาครับ เนี่ยอยู่ในหญ้าไว้ครับแล้วก็ปั๊ม ดื่มน้ำด้วยกันไหม ใครเล่นอะไร พี่ปลาสโมกเลยด้วย ไปขับรถกันดีกว่า เพื่อนเรียกร้องกันมานะครับ น้องๆเขาเรียกร้องกันมา มันยิงแล้วมันยิงแล้ว เอามันเอามัน น่าจะบ้านนี้แหละ มันก็เนินเขานะครับ ชีพตั้งไง โอ้โห สตูเต็มคันรถเลย เยอะมากโอ้ เยอะครับเยอะเยอะเยอะโคตรๆนะครับ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวหามุมเล่นก่อนน้อง เหมือนเขาจะไปชิดบ้านเลยหรือเปล่า ยังครับยัง เหมือนจะนอนอยู่เลยครับโอเคสวย เคล่วง โอ้ยังไม่หมดอีก ใช่ป่ะหมดแล้วมั้งอ่ะ น่าจะตายนะครับ โค้ช พาน้องเขามาเดือดนะครับเอายังไม่ใช่ครับ ใช่ตัวนี้ป่ะ โอเคน่าจะหมดนะครับ ค้นของแล้วรีบไปกันดีกว่า พี่ก็หล่อนนะเนี่ย <laughs> เนี่ยรถตรงเนี้ยเหมือนคนมากเลยครับยิงรถไปหลายรอบแล้ว เมืองเดือด ไอเมืองที่พี่เล่นพกอะ เช็คหรือเปล่า เอา มีเฉยครับโอ้มีระเบิดด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิด โอ้ชิบหายมันเจ็บมันเจ็บ <laughs> มันเจ็บ ไฟไหม้ตูด อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะชั้นสองชั้นสองพี่จะตายเพราะระเบิด พี่ <laughs> จะตายเพราะระเบิดนี่แหละ มันน่าจะตัวเดียวนะน้องปั๊มยาอยู่มันเจ็บหนัก เกือบตายครับ บอกเลยว่า มันเจ็บแล้วเราก็เกือบ โอ้ยกินยันขนมปังเลยครับรอไปก่อนนี่โอ้ยต้อง โอ้ยต้อง ใช้โทรศัพท์ครับผม มันยัดระเบิดมาเรื่อยๆเลยครับ เสียเปรียบนะมันอยู่ข้างบนน่ะ UMP เดี๋ยว เออต้องเจอ UMP นี่ครับ มันมี M4 อะเก็บเลย พี่เล่น AK สู้ๆครับผม200 เมตรเข้าเมือง เอาชิปชิปชิป ลงทำไม ช่วยน้องก่อน เฮ้ยมีแม็กนี้แล้วทำไมเราไม่ใช้วะ อ๋อมือโดนมียาแล้วใช่ปะ มีแล้วไม่เป็นไร พี่มี3 อันเก็บไว้ก่อน ปั๊มยาปั๊มน้ำไว้เลยก็ได้เดี๋ยวเข้าวงแล้วมันจะเดือดอะตรง7 คน เหลือประมาณ15 คน ใช้ iPad เล่นปะไม่ใช่ครับ ใช้โทรศัพท์เสี่ยวมี่นะครับ ไม่ใช่ iPad นะครับ ชิปหายแล้วมีคนมาอีก น้องวิ่งเลย <laughs> น้องปั๊มยาก่อนน้อง ไปพวกเรา ครับผม วงนี้โอ้โหวงในเมืองเลย ว้าวโซแม็กนะครับขอบคุณสำหรับโดเนทนะครับ ขอบคุณสำหรับโดเนทนะครับ10 บาทนะครับ 0.3 นี่10 บาท โอเคเดี๋ยวเราจะหามุมเล่นกันนะครับ บอกเลยว่าดิฟเข้าตรงนี้เลย <laughs> ไหนๆก็ดิฟแล้วเข้าประชิดบ้านก่อนนะครับ โซแม็กใส่เอ้ยไม่ใช่ โซแม็กใส่เปนะครับ เดี๋ยวเราหาที่แอบก่อนเนาะ เราไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่า2 รอบมันไม่เคยเด้งพี่ไม่เคยเอ้ย ไม่เคยได้รับ2 รอบพร้อมกันนะครับ มาแล้วสวัสดีน้องมิ้นครับ มุมขวาล่างก็2 ครั้งอันนี้ไม่รู้นะครับ โอ้โหมึงฟาร์มของมันต้อง บอทประจำช่องใช่ครับก็ต้องเปิด PayPal ก่อนนะครับ ต้องเปิดระบบ PayPal ก่อนนะครับ ระบบเติมเงิน ต้องมี PayPal นั่นแหละครับ เดี๋ยวน้องเยอะๆ โอเคสู้ๆครับผม ใช่ใช่มันต้องเปิดก่อนไงตอนแรกพี่ก็อยากทำบอทนะแต่มันไม่ได้ มันยังไม่มีให้สงสัยพี่เปิดปุ๊บพี่ก็ได้บอทมาเลยนะครับ โอ้คูณแปดแต่ไม่มีปืนคูณแปดให้ใส่ พี่ว่าพี่ไม่ต้องใช้ละใช้เคนี่แหละ ที่หนึ่งต้องมาแล้วจัดไปครับผมเหลือ3คนนะครับ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจ็บเจ็บ มีคนมามีคนมาระวังระวัง มีคนโดนวงตายนะครับเพื่อนเราชาร์จละ โอเคจัดตายโอเคที่หนึ่ง สุดยอดไม่ต้องทำอะไรเลย จังหวะสุดท้ายนะครับ49เก็บไปนะครับ ปาระเบิดไล่มันไป